สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดล One Piece จากทางค่ายบันไดนะครับเป็นงาน DXF เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวก็คือ โอคิคุนะครับหรือ Kikunojo แห่งหิมะหลงฤดูนะครับ โดยตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกเก้าปอกดาบแดงของโคซุกิโอเด้งนะครับ ก็คือเป็น ข้ารับใช้ของตระกูลโคซุกินะครับ ภายในกล่องนะครับ ภายในกล่องของตัวนี้ก็ จะมีลักษณะหน้าทางเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าว่าดู แบบภายนอกเฉยๆนะครับจะดูแบบว่าเป็น สมาชิกเก้าปอกดาบแดงที่เป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วก็สวยมากๆนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับก็คือ ตัวละครอ่า โอคิคุเนี่ยครับเป็นตัวละครผู้ชายนะครับ ซึ่งเขาได้แต่งเป็นผู้หญิง ภายในชุดนะครับ ภายในตัวชุดก็จะเป็นชุดยาวสีเหลืองมีลายดอกไม้สีส้มนะครับ ตัวปลอกดาบก็จะเป็นดาบสีส้มแล้วก็ด้ามจับดาบเป็นดาบอ่าเป็นสีแดงนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนดาบของ โคซุกิโอเด้งนะครับ ในส่วนของผมโอคิคุนะครับก็จะเป็นผมสีน้ำเงิน สีน้ำเงินม่วงๆนะครับ การแต่งหน้าของเธอเนี่ยก็คือเหมือนผู้หญิงเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งไปหลงเสน่ห์นะครับเพราะว่าเธอเป็นผู้ชายนะครับตัวละครตัวนี้ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ